ฮัลโหลชาว Socialcam ครับตอนนี้นะฮะ ผมก็ ฟรีแล้วเพราะว่างาน DJ Lab นะครับจะมีที่ก็คืนนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ก็จะมีเป็น session หน่อยก็คือผู้ดีเจนะครับมาพูดกับตัวเองว่า ทำไมถึงเป็นดีเจ มีบทประมาณยังไงนะครับผมแล้วก็ ความที่ตอนนี้ก็ว่างแล้วไม่มีทำก็เลยมาว่ายน้ำอยู่ที่ห้องนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในห้อง ดูทีวีนะฮะก็คงอยู่ในห้องแหละแต่ว่า เนื่องจากว่าห้องนี้มีสระน้ำก็เลยมาว่ายน้ำดีกว่า เดี๋ยว เรามาดูผมว่าน้ำดีไหมหรือว่ายังไง แป๊บนึงนะครับ Socialcam มาดูผมว่ายน้ำดีกว่า ดูซิว่าผมจะว่ายแข่งยังไหม โอ้ เฮ้ยครับ ทั้ง ฟรีสไตล์ท่ากบกับผีเสื้อ มาครบเลย ก็ โชว์ให้ดูเป็นหอมปากหอมคอ ก็ ยังไงเนี่ยผมขอตัวว่ายน้ำต่อก่อนนะครับเจอกันครับ